ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ขอให้นักเรียนและผู้ปกครองมารับใบงาน ใบความรู้ และเงินค่าอาหารกลางวัน ได้ที่ครูประจำชั้น ตามจุดที่ครูประจำชั้นนัดหมายไว้ได้เลยค่ะ ดิฉัน คุณครูสิรินทาอินยา รายงาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เซ็นชื่ออะไรจ้าเซ็นชื่อ
ค่ะ
เดี๋ยวรับใบงานไปเลยนะคะ เดี๋ยวรับใบงานใช่ค่ะ
ใบงานนี้นะคะ
รับใบงานเลยค่ะ
ค่ะ แล้วจำนวนเงินนี่ต้องใส่ไหมคะ
อ๋ออ๋อไม่ต้องจ้ะไม่ต้อง เดี๋ยวครูจัดการเองค่ะเดี๋ยวรับเงินไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่งวันไหนคะใบงาน
อ๋อส่งวันจันทร์ค่ะ ส่งวันจันทร์มาส่งด้วยนะคะลูก
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปลูกไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะจะเป็นใบงานแล้วก็ได้รับเงินค่าอาหารกลางวัน 120 บาทนะคะที่ 120 เพราะว่ามีเรียนชดเชยวันเสาร์นะคะ
อ้าวทำไม 120อะคะ อ๋อ
ก็เลยได้ 120 บาทค่ะ เดี๋ยวรบกวนผู้ปกครองเซ็นใช่ค่ะ
ค่ะเอาวันละ20 เหรอคะ โอเคค่ะ
ผู้ปกครองเซ็นชื่อด้วยนะคะ
เซ็นลงชื่อไอ้หลานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ลงวันที่ได้เลยค่ะ ลงวันที่รับเงินใช่ค่ะ
วันนี้เลยนะคะ อ่ะแล้วจำนวนเงินล่ะคะคุณครู
จำนวนเงิน 120 บาทค่ะค่ะ
เขียนเลยนะคะ แค่นี้เหรอคะ
ค่ะนี่ใบงานนะคะ
อ๋อโอเค
อ่ะค่ะ วันจันทร์หน้าอย่าลืมมาส่งใบงานแล้วก็รับเงินสัปดาห์หน้านะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไปลูกไป เออเป็นยังไงกันบ้างอะหมู่แกอะโควิดน่ากลัวเหลือเกินเพราะว่า
หมู่หนึ่งสามคนเลยจ้ะ
จริงไหมเนี่ย
ใช่ตอนนี้
หมู่สี่ของฉันน่ะน่ากลัวมากเลยอะมันเพิ่งโอ๊ะ
อ่ะแม่ค่าอาหารกลางวัน
หลานแกน่ะ
อ๋อได้ตังค์แล้วเหรอ
อ้าวทำไมได้120ล่ะ
เขาก็ได้120ทั้งนั้นแหละจ้า 6
เออฉันก็ได้
อ้าวได้มา 100
วันน่ะ
120
เดียวเนี่ย
ฉันก็ได้มาแค่100เดียวเองเนี่ย แล้วทำไมได้100ล่ะ
ทำไมมันไม่เท่ากันล่ะฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
ของแกได้เท่าไหร่
ฉันก็120ก็ไปรับมา
นี่ก็120ฉันก็120
ฉันได้100เดียว
ฉันก็ได้100เดียว อ้าวแล้วทำยังไงล่ะ
เราไปถามกันเลยไหมเนี่ยไปถามคุณครูประจำชั้นกันเลยไหม
เฮ้ยทำไมไม่เท่ากันล่ะทำไมมันได้ไม่เท่ากันเพราะอะไร
ต้องไปถามครู
ไปไปเดี๋ยวฉันพาไปอย่างเงี้ยมันงงๆว่ะฉันไม่อยากทะเลาะกับพวกแกหรอกไป
ไปหาครูอะไรเนี่ย
ครูแก้สีค่ะ
โอเคไป
ไปห้องนู้นเลยใช่ไหม
ค่ะ
ไปไปแกไปถามไม่รู้เรื่องที่ฉันงงหมดแล้วฉันขี้เกียจจะทะเลาะกับแกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสมศรี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าไงคะ
จะถามนิดนึงแกจะพูดหรือฉันจะพูด
แกพูดสิ
อ่ะฉันพูดก่อนเลย
จ้าจ้าจ้าว่าไงคะ
คุณครูคะ
คะ
เงินเนี่ยพวกแม่แม่เนี่ยคุยกันเนี่ยแม่แม่เนี่ยฉันเนี่ยได้120 บาทจากห้องหลานฉัน
จ้า
เนี่ย
ทำไมห้องเพื่อนๆฉันมันได้100ล่ะคะ
อ๋อก็ได้100นี่แหละค่ะได้100ถูกต้องแล้วค่ะ
และทำไมไม่เท่ากันล่ะคะใช่ค่ะ
ก็คุณครูได้รับมา100ไงคะคุณครูก็ให้ผู้ปกครอง100 บาทค่ะ
อ้าวแต่มันอาทิตย์เดียวกันไม่ใช่หรอคะ
100ค่ะ100
มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
อ้าวครูปายามาพอดีเลย
100
ยังไงคะเนี่ยทำไมเงินแต่ละห้องมันไม่เท่ากันคะครูปายา
ครูให้แต่ 120 บาทนะคะเพราะว่าเรามีเรียนชดเชยวันเสาร์ค่ะ
อ๋อ
100 ค่ะ 100
แล้วยังไงคะอย่างเงี้ยแกไม่พูดอะไรมั่งหรือห้องแกเนี่ย
ยังไงล่ะคะ
เดี๋ยวครูไปทำธุระแป๊บนึงนะคะครูมีธุระ
100 เดี๋ยวครู ไปฉีดวัคซีน
ทำไมมันได้ไม่เท่า
อ้าว
เดี๋ยวครูไปฉีดวัคซีนก่อนเดี๋ยวครูไปฉีดวัคซีนก่อนพอดี100แล้วค่ะ
กันล่ะคะคุณสมศรี
เอามาคุยให้
100
มันต้องเท่ากันสิคะ
เข้าใจนะคะไม่งั้นฉันไปหาผอนะคะ
ไป
เดี๋ยวไปหาผอนะคะ
โอ๊ยฉันพาแกไปเลยไปฉันไม่ยอมหรอกอย่างเงี้ย อย่าทะเลาะ ขออนุญาตครับผอ
เชิญครับ
ค่ะมาแกเข้ามา โอ๊ยอย่าชนมันสิ
สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับเชิญเข้ามานั่งข้างในเลยจ้ะ
ผอเข้าเรื่องเลยนะคะวันนี้พวกดิฉันเนี่ยจะมาคุยกันค่ะว่าตกลงแล้วเนี่ยค่าอาหารกลางวันมันยังไงคะสัปดาห์นี้เนี่ย ห้องดิฉันเนี่ยได้120 บาทห้องเพื่อนๆดิฉันมาห้องเขาได้100ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าห้องไหนแกได้100ไหม
ห้องครูสมศรีอะค่ะได้
อ่า
ใช่ใช่ใช่
100
ห้องปยาได้120 ค่ะ
พวกเรา นี่ 120ค่ะห้องครูปยาเราก็เลยเดินกันไปใช่ไหมแกไปถามครูสมศรีแกก็อะไรก็ไม่รู้100ค่ะ100ค่ะแล้วแกก็ไปยังไงคะเนี่ยสัปดาห์ก็สัปดาห์เดียวกันค่ะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวผู้ปกครองใจเย็นๆก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวผอจะคุยกับคุณครูเขาก่อนเนาะเผื่อคุณครูเขาเข้าใจอะไรคลาดเคลื่อน
ได้ค่ะ
นะ เดี๋ยวจะเรียกคุณครูสมศรีมาหาผอก่อนเนาะ ทำไมไม่รับโทรศัพท์สักที เอาครูปยาอยู่ไหมไปเรียกครูสมศรีให้ผอหน่อยสิ
ได้ค่ะผอ
สวัสดีค่ะผอ
สวัสดีครับเชิญนั่งครับ
ผอเรียกครูสมศรีมามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อพอดีเมื่อวานมีผู้ปกครองหลายท่านเลยเข้ามาพบผอบอกว่าได้รับเงินค่าอาหารกลางวันไม่เท่ากันบางห้องก็ได้100บางห้องก็ได้120
คืออย่างนี้นะคะผอคือ
อ่ะครูสมศรีฟังผอก่อน เนาะพอดีห้องครูสมศรีได้100นะคะ ซึ่ง ครูสมศรีแจกผู้ปกครองไปจริงเท่าไหร่ล่ะ
คือ ครูสมศรียืมเงินไปหมุนนะคะ ครูสมศรีอยากได้ iPad อะค่ะแต่ว่า เงินเดือนครูสมศรีไม่พออะ
ครูสมศรีความจริงนะโทรศัพท์ที่ครูสมศรีมีอยู่อ่ะ
ครู คือ
ก็ iPhone
ครูสมศรีอยากได้ iPad ค่ะผอจะได้สอนออนไลน์เด็กๆไงคะ
มันก็ใช้ได้แล้ว ทำแบบนี้มันถือว่าทำผิดวินัยนะ
เราเป็นญาติกันนะคะท่านผอเราเป็นญาติกันช่วยครูสมศรีหน่อยนะคะ
เรื่องแบบนี้ญาติผอก็ช่วยไม่ได้
ผอเดี๋ยวครูสมศรีทำเพื่อเด็กๆนะคะเนี่ย
นะ อ่ะยังไงเดี๋ยวผมก็ต้องดำเนินงานตามขั้นตอนตามระเบียบต่อไปนะ แล้วก็อยากจะฝากข้อคิดให้ครูสมศรีไว้นะว่าครูสมศรี ต้องมีความซื่อสัตย์ ต้องรู้จักพอเพียง นะแล้วก็เรื่องระเบียบวินัยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ ฝากเตือนไว้ด้วยเนาะอย่าให้มีครั้งต่อไปนะ ยังไงผอก็ต้องทำนะครูสมศรีนะ ตามนี้นะครับ เชิญ
ครูสมศรีลาค่ะ